การที่โซโลนั้นใช้ดาบเอ็นมาได้เต็มประสิทธิภาพและการปลุกให้ดาบเอ็นมานั้นตื่นขึ้นจากพลังที่แฝงอยู่น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้โซโลนั้นพัฒนาก้าวขึ้นไปในระดับที่ใกล้เคียงกับคำว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง วันพีช ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมขอมาพูดนะครับเกี่ยวกับโซโลกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสเกี่ยวกับยามาโตะไคโดหรือว่าลูฟี่นั้นก็มาแรงแบบสุดๆเลยนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะพักเรื่องราวตรงนี้บ้างอยากจะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัวละครตัวอื่นบ้างวันนี้เนี่ยก็เลยขอมาพูดถึงโซโลละกันเพราะว่าหลังจากที่พี่แกนั้นนะครับทำการท้าตีท้าไฟกับไคโดแล้วก็สร้างผลงานนะครับได้โดดเด่นซะเหลือเกินแต่ก็พ่ายแพ้ให้กับไคโดไปนะครับและตอนนี้ก็บาดเจ็บอย่างหนักเลยและได้กลายสภาพตนเองนะครับกลายเป็นสุดยอดดาบไม้กางเขนนะครับให้ซันจิของเรานั้นทำการแกล้งเล่นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับแต่ล่าสุดนี้เนี่ยพี่แกนะครับก็จะได้รับการรักษานะครับจากชอปเปอร์แล้ววันนี้นะครับก็เลยมาพูดเกี่ยวกับโซโลกันบ้างดีกว่าเพราะว่ามันต้องเกิดการต่อสู้ครั้งใหม่ของโซโลอยู่แล้วและตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงจุดอ่อนของโซโลที่เขานั้นต้องปรับปรุงและแก้ไขเพื่อพัฒนาตนเองไปนะครับให้มันอยู่ในระดับนะครับใกล้เคียงกับการจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกความใฝ่ฝันของเขาที่เขาต้องการเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมนะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอันนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญนะเพราะหากไม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องพูดก่อนละกันนะครับว่าโซโลนั้นเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พัฒนานะครับมาได้แบบก้าวกระโดดเลยจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพวกเราเนี่ยก็แทบไม่ได้เห็นนะครับช็อตเอาจริงเอาจังของพี่แกสักเท่าไหร่แต่เมื่อการต่อสู้นะครับเริ่มดำเนินขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตบนะครับ11ซูเปอร์โนวาอย่างเจ้าอาภูไปได้เรียกได้ว่าสบายใจเฉิบเลยนะครับและการที่พี่แกนั้นนะครับโชว์ skill ความไม่หลงทางนะครับเนื่องได้ว่ามีคนนั้นไปส่งนะครับก็คือมาโก้นั้นบินไปส่งนะครับเพื่อปะทะกับไคโดและโซโลนั้นนะครับก็สร้างผลงานได้ดีเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเถอะครับมันก็ยังมีจุดอ่อนนะครับหรือว่าข้อเล็กๆน้อยๆนะครับที่โซโลนั้นต้องแก้ไขและปรับปรุงเพื่อก้าวไปอีกระดับหนึ่งอย่างที่เป็นจุดหลักๆเลยเกี่ยวกับเรื่องดาบเอ็นมาของเขานะครับจริงๆแล้วผมพูดไปในหลายๆครั้งแล้วนะครับก่อนที่โซโลนั้นจะปะทะกับไคโดอีกว่าหากพี่หลงของเรานะครับอย่างโซโลเนี่ยไม่สามารถใช้งานดาบเอ็นมะได้เต็มประสิทธิภาพมันจะเป็นจุดเสียนะครับที่เป็นผลกระทบต่อโซโลมากกว่าที่โซโลนั้นจะสร้างประโยชน์นะครับกับดาบเล่มนี้ได้ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับจากการที่โซโลนั้นใช้ท่าอาชูราของตนเองเพื่อเผด็จศึกไคโดนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับโอเคแหละการปะทะกับคนระดับจักรพรรดิเนี่ยมันต้องเจ็บมันต้องปวดมันต้องเหนื่อยมันต้องล้าอยู่แล้วนะครับแต่หากโซโลนั้นยังไม่สามารถใช้ดาบเอ็นมานะครับได้เต็มประสิทธิภาพแบบนี้ก็ตามที่เห็นเลยแหละครับมันเปลืองพลังของโซโล มากๆเลย หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับก็หมดเรี่ยวหมดแรงในการต่อสู้นะครับผมว่านะครับเฮียหลงของเราเนี่ยเก็บแรงนะครับไว้เหนื่อยกับฮิโยริดีกว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า เพราะถึงแม้นะครับคุณจะสามารถโจมตีศัตรูให้บาดเจ็บนะครับหรือเจ็บปวดจากการโดนตีได้ แต่คุณนั้นไม่สามารถรักษาสภาพนะครับในการยืนหยัดหรือต่อสู้ได้ต่อนะครับเท่ากับว่าคุณนั้นเนี่ยก็คือเป็นคนที่พ่ายแพ้เสียแทนนะครับเอาง่ายๆเลย สมมุติคุณเนี่ยสามารถสร้างบาดแผลศัตรูได้แต่คุณนั้นดันน็อกไปเงี้ยเท่ากับว่าคุณก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ การโจมตีนั้นนะครับก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอเคแหละมันจะช่วยนะครับในตัวของลูฟี่ได้ แต่โซโลนั้นต้องแก้ไขปรับปรุงตรงนี้ สามารถควบคุมมานะครับพลังในการใช้ดาบเอ็นมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่างก่อนหน้านี้นะครับโซโลเนี่ยพยายามนะครับจะฟันไป1ฉับเพื่อโจมตีใส่ไคโดนะครับแต่ว่าการฟันนั้นดันนะครับแรงเกินไปคือมันแบบว่าใช้พลังมากเกินกว่าจำเป็นนะครับในตัวของโซโลจนเล่นเอานะครับฟันบางส่วนนะครับตรงตัวเกาะโอนิงาชิมะไปขาดวินวินเลยนะครับซึ่งไอ้นี้มันดูอุ้ยมันก็ดีนี่มันรุนแรงนี่แต่อย่าลืมว่ามันเปลืองพลังของโซโลมากๆเลย และก็เป็นผลกระทบต่อโซโลนะครับจนถึงทุกวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเลยนะครับที่โซโลนั้นจะต้องใช้ให้ได้ดีนะครับเรื่องฮาคิราชันของเขาโอเคแหละปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีการเปิดเผย 100% ว่าโซโลนั้นใช้ฮาคิราชันได้ แต่จากที่ไคโดพูดมานะครับไคโดเนี่ยเขามีประสบการณ์สูงอยู่แล้ว เคยเจอศัตรูมามากมายนะครับไคโดนั้นคงมองไม่ผิดหรอกกับการที่โซโลนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้ แต่โซโลนะที่ยังมึนๆงงๆอยู่นะครับก็คือเขาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองใช้ได้ เพราะฮาคิราชันนี้เนี่ยเป็นสิ่งนะครับที่บางทีแล้วมันตื่นขึ้นมาเองโซโลอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่าพลังนี้ของตนเองนี้คือฮาคิราชันที่ตื่นขึ้นมา แต่แน่นอนแหละครับว่าหลังจากที่โซโลเรานั้นบาดเจ็บหนักไปนะครับคงได้คอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วแหละครับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีในเมื่อนะครับสิ่งที่ไคโดพูดก่อนหน้านี้ มันเรียกว่าฮาคิราชันใช่ไหมเขานะครับจะต้องควบรวมฮาคิราชันของเขานะครับในการโจมตีนะครับควบกระดาบเอ็นมาให้ได้ ซึ่งมันเป็นอะไรนะครับที่แบบโคตรจะยากแน่นอนนะเพราะปกติแล้วเนี่ยดูอย่างลูฟี่สิลูฟี่นะครับใช้ฮาคิราชันนะครับในการโจมตีศัตรูให้มึนงง พี่แกนะครับก็หมดก๊อกการต่อสู้แบบสุดๆเลย ไม่สามารถใช้ร่างเกียร์สี่เลยด้วยซ้ำนะครับในการโจมตีใส่ไคโดได้ เช่นเดียวกันนะครับกับโซโลหากโซโลนั้นจะใช้รูปแบบการโจมตีนี้อีกหนึ่งครั้ง ไม่ให้แบบว่าเปลืองพลังกายของตนเองนะครับมันต้อง manage ให้ดีมากๆเลยเพราะดาบเอ็นมาปกติแล้วแม่งก็เปลืองนะครับฮาคิของผู้ใช้แบบโคตรๆอยู่แล้ว คือพี่แกสูบไปนะครับไม่รู้ตะกะมาจากไหนนะดาบเอ็นมาและนี่นะครับยิ่งจะใช้นะครับฮาคิเกราะควบรวมกับฮาคิราชันในการควบรวมโจมตีไปอีก สิ่งนี้นะครับโซโลต้องทำแล้วก็ manage ให้ได้นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับและนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่โซโลจะต้องแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้ตนเองนั้นนะครับไปทัดเทียมกับคนระดับ top ๆนะครับในโลกนักดาบให้ได้อีกไหนนะครับประเด็นนี้อีกหนึ่งประเด็นนะที่ผมเคยพูดด้วยเช่นกันเกี่ยวกับเรื่องดาบดำของโซโลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสุดยอดนักดาบในเรื่องนั้นเนี่ยคุณนั้นนะครับบ่มวิชามาดีแล้ว และมีความสามารถมากเพียงพอในการให้ดาบเล่มนั้นนะครับกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้ โอเคแหละดาบดำเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าเอ้ยคนเก่งทุกคนจะต้องทำให้ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือการรวบรวมการสะสมนะครับฮาคิมานะครับจากรุ่นก่อนๆเนี่ยจนสามารถกลายเป็นดาบดำได้แต่หากโซโลนั้นระเบิดพลังตนเองจนดาบตนเองนั้นกลายเป็นดาบดำได้คิดดูแล้วกันว่านะครับความสามารถพลังของโซโลนั้นมันจะอัปเกรดไปมากแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านพลังประสบการณ์นะครับและเรื่องการ manage พลังซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ที่ผมพูดเลยเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญของสุดยอดนักดาบที่โซโลนั้นนะฮะจะต้องก้าวไปถึงให้ได้นะครับและดูนะครับยิ่งการต่อสู้ครั้งต่อไปของโซโลซึ่งโอเคแหละมันยังไม่ได้มีบอกนะครับว่าโซโลนั้นจะต้องต่อกรกับใครแต่หวยนะครับก็น่าจะไปล็อกที่คิงแล้วแหละครับหลังจากที่ซันจินั้นไปล็อกนะครับในการต่อสู้กับควีนคิงในตอนนี้นะครับที่บทบาทจืดจางจืดจางเนี่ยก็คงจะมีบทบาทนะครับในการต่อสู้กับโซโลซึ่งโซโลนั้นนะครับจะสู้กับคิงผู้ที่มีนะครับความถึกอึดทนด้วยพลังผลปีศาจสายโซออนของพี่แกนะครับอีกไหนเนี่ยคิงเนี่ยมีดาบนะครับไม่ได้เหน็บเอาไว้เท่ๆนะครับเพื่อ act ถ่ายรูปแน่นอนก็ต้องเหน็บเอาไว้นะครับในการโจมตีนะครับการต่อสู้กันระหว่าง2ผู้ใช้ดาบคิดดูแล้วกันว่านะครับหากคิงนั้นเป็นคนที่ใช้ดาบเก่งจริงๆโซโลนั้นจะต้องพัฒนาตัวเองนะครับไประดับที่มันดีขึ้นกว่านี้ได้แน่นอนหลังจากที่ได้ประสบการณ์มามากมายนะครับจากการปะทะกับไคโดสามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้แต่ยังไม่สามารถควบคุมพลังได้นะครับอย่างที่ผมได้เอ่ยไปก่อนหน้านี้ก็ต้องดูแหละครับว่าการต่อสู้ครั้งต่อไปของโซโลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับมันคงไม่หยุดอยู่แค่นี้แหละแต่ก็นะครับก็ไม่น่าจะได้ไปต่อกรกับไคโดแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นการต่อสู้นะครับที่ถัดไปและลำดับต่อไปนะครับที่ลูฟี่นั้นจะต้องต่อกรกับการที่พี่แกนั้นจะต้องขึ้นมาใหม่พังงาดนะครับแล้วก็รักษาสัญญาว่าจะเป็นคนที่ชนะนะครับในตัวของไคโดและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าโซโลนั้นนะครับจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดาบเอ็นมะได้เต็มประสิทธิภาพแล้วหนึ่งนะครับหรือการที่ทำให้ดาบนั้นกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้นะครับเพื่อเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับหรือว่าเป็นการอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่าโซโลจะทำได้หรือไม่นะครับก็ลองดูแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วดาบเอ็นมะเป็นอีกหนึ่งดาบที่สุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นดาบที่สูบฮาคิจึงนำให้นะครับการโจมตีแต่ละครั้งก็โคตรจะรุนแรงนะครับแล้วก็เต็มประสิทธิภาพสุดๆด้วยแต่ว่านะครับมันก็จะไม่ค่อยเหมาะนะครับกับผู้ใช้วิชา3ดาบอย่างโซโลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายิ่งเปลืองแรงมากเท่าไหร่ความพริ้วนะครับในการต่อสู้ของโซโลนั้นก็ถูกลดทอนลงไปด้วยเช่นกันแต่ก็หวังว่านะครับจะไปได้ไกลนะสำหรับรูปแบบการโจมตีรูปแบบใหม่ของโซโลและเหมือนเดิมนะครับหากใครอยากรับชมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับวันนี้ก็จัดให้แล้วเกี่ยวกับประเด็นของโซโลเดี๋ยวประเด็นของซันจิมาแน่นอนนะครับอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะครับจะทำเกี่ยวกับเรื่องของซันจิไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสสูทของเขานะครับแล้วก็บทบาทของเขานะครับที่จะปะทะกับควีนต่อจากนี้ก็ใครนะครับอยากจะรับชมอย่าลืมนะคอมเมนต์มานะครับข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถกดติดตามได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ